สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับเสี่ยบี้จัดให้จัดเต็มครับมื้อนี้ครับ โอ้ย เห็นหยังกันน้อเห็นหยังกันน้อนี่ จัดให้จัดเต็มครับมื้อนี้ครับ หมูหันหลังเวทีบ่แม่นเด้หน้าเวทีครับมื้อนี้ครับเฮียหมูหันครับ มามาพี่น้องมามาป๋าอำนาจครับ โอ้ย หัวหน้าทีมข่อย
เชฟตัว
ฮะ
เชฟโต
เชฟโตวะวันนี้ต้องขอบคุณเชฟโตนะครับ
สูตรมักแต่เมื่อวาน
มักหมูได้แซ่บอีหลี
การันตี
การันตี นี่แหละครับ
คอนไว้แล้ว
ฮะ
สิไปย่างหมูขาย
เออ
เป็นนายทุนไหนเด้อ
เออ ครับครับครับบ่ยากบ่ยากบ่ยากแต่ว่าสิเป็นนายทุนนะ
ย่างหมูเป็นตัวเนี่ยมา
เออ
ยุ่มยำยุ่มยำมันอยู่กับเสี่ยบี้
มื้อนี้ มื้อนี้ย่างหมูเป็นโต้ครับเสี่ยบี้จัดให้จัดเต็มครับ
เสี่ยบี้นั้นอยู่กับปาอำนาจเสี่ยบี้จัดหมูให้มา
จัดหมูหัน
เสี่ยบี้เอาหมูมาหัน
จัดหมูหันครับ วันนี้ จัดหนักจัดเต็มให้ทีมงานต้นกำลัง ให้หายเหนื่อย
พี่เอว่าสิมาผมว่าจะไปหับผมมา
เออ ขอบคุณไอ้ไส้น้ำเด้อทางโพนโคกครับต้อนรับอย่างดีเลย หนาเวทีเลยครับบ่ได้หลังเวทีครับมื้อนี้ครับ <laughs> เออมื้อนี้หนาเวที
เมื่อนี้อ่านวิธีครับผมเป็นหลังวิธี ครับ
เพราะว่าพื้นที่คับแคบเราหันหมูอยู่หน้าเวทีเลย
อร่อยปะ
ครับ
เราไปซื้อเราไปกินโจ๊ะโจ๊ะแต่ว่ามีหมูเหนียวแสงชมหรือเปล่าเนี่ย
อ่าแสงสมแสงสมนี่ร้านนี้ไหม
กะลัน
ร้านนี้มีอยู่
พี่น้องกัน
เออ ขอบคุณไอ้โตด้วย วันนี้หมักหมูได้แซ่บนี่แหละครับเซียนนท์กับยูครับนี
สวัสดีครับป้าสุดยอดมื้อนี้ขอบคุณเสี่ยบี้นะครับหมูหันแต่เมื่อวานไม่ได้หัน
่ ครับ บริหารหันมื้อนี้
ป้าหนังกรอบเลยไหม
โอ้ยแซ่บขนาดแล้ว
หนังกรอบบ่แพ้ครับหม่อมถนัดแดกเลยนี่
ฮะ
บ่แพ้หม่อมถนัดแดกเลยนี่
เออบ่แพ้นั่นไหม
ป้าด
บ่แพ้ร้านจัตุรงค์นะ
แมน
เขาแบ่งไปให้ผู้บริหารแหละครับ แบ่งให้สทจันครับ
บอสโจไปแล้ว
บอดโจแล้ว ครับอีหลาองค์หญิงแล้ว
ครับ
เพิ่นก็กินอยู่หน้าเวทีพุ่นละหลังเวทีพุ่นละแซ่บอีหลี
เสีย
โอ้ย
เสียเสียเอาแสงสมมา
อ่ะ
เอาสปายไว้เอามาสปายไว้เสียนนท์ทั้งสอง
เอากล้องไว้ใกล้เอากล้องไว้ใกล้ฟังเสียง
อ่ะ อ่ะ
เอาเสียงเอาเสียง
อ่ะฟังเสียงโอ้ยกรอบบ่กรอบ
เอาสปายยัง
บอกผมเอาผมเอาพอไปนากิน
ไปแล้วพอท่านแล้ว
พอไปนากินนากี่พนาโยง
โอ้หอนหอนแม่ลูกพี่ขอหน่อยคำหนึ่งขอหน่อยคำหนึ่งขอขอพี่อดีคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งขอคำหนึ่งเออกำลังใจอ้ายเด้เนี่ยเออสุดยอดกรอบปะเอ้ย
ยอด
พี่น้องครับ หมูหันทั้งตัวครับ หนังกรอบกรอบ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณไอโต้เด้อเพิ่นมักให้ครับพี่น้องครับ แซ่บอีหลี พูดอะหนังกรอบ
เอาไปเสียบี้เหรอเสียบี้ครับ
โอ้ยขอได้ไหมโอ้ย
นี่เนี่ยเอา
พี่น้องครับ
จะครับเนี่ย ครับ
หมอรับแล้วเราเราเราเฮ็ดให้แล้ว
บางกอกกดไหม
เบิ้งพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อันนี้อันนี้อันนี้
อื ม ฟังเสียงพี่น้อง อืม โอ้แซ่บอีหลีน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มฝีมือป๋าอำนาจ
เราส่งตัวแย่งให้แล้ว
อืม คลิปนี้พี่น้องอาจจะน้ำตาน้ำลายไหลเด้อ เพราะว่าแซ่บอีหลี ใช่ไหม ไอ้ซีนนท์นี่ แซ่บปะ
สุดยอดเลยครับ
อ่า เดี๋ยวมื้อหน้าจัดอีก แซ่บอีหลี หมูกระโดนครับ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
หยุดตัวละ
ฮะ
หยุดตัวละ
น่ะ
อ่า เอาต้อนไหนหน่อย
ขอบคุณเจ้าภาพเด้อมาเนี่ย
แผนกเครื่องดื่ม
แผนกเงินเดือนเจ้าของบ้านเจ้าของหมู่บ้าน
เจ้าบ้านเจ้าบ้านครับเจ้าบ้านเออเจ้าบ้าน
เจ้าบ้าน เอฟ ซี อุ้งอิงรุ่นแรกไอ้นี่ รุ่นแรก อ่า เพิ่นต้อนรับ ดีครับครับ บ้านเพิ่นเด้เพิ่นต้อนรับบักอย่างดีเลย มามาพี่น้องมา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  มาตัว หัวใจดวงเดียวกันเนาะหัวใจแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเนาะ มากินนำกันตัวย่างอีกแน่หนึ่ง อ่า แซ่บไว้
แซ่บครับ ขอบคุณผู้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
อ่า
เสี่ยบี้ เสี่ยบี้
ครับ
แอดมาหา
อ่า
จ้าเสี่ยนนท์
ครับ
ครับผมเป็นน้ำเป็นน้ำ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เอา สิแม่
ซ้ำนี่แหละครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับขอ
บอลซ้ำนี่มันมันได้จบอยู่
เอา
มันมันได้จบอยู่
ว่าให้ปิดคลิปให้เนาะ
เออ
เนี่ยลองลองนี่ดูลองนี่ดู
มองนั่นแล้วมองแซ่บไอ้
จิ้มทำครั้งแรกกันลูกพี่
เออ
ครั้งแรกกันนะ
อีหยังที่เสียบีอยาก
ตัดทิ้งไปหม้อหนึ่ง
ให้ตนกำลังได้มีความสุข จัดให้ได้เบิดครับ
หม้อแรก
เพราะว่าอะไรครับ
เปรี้ยวไหม
บางเทื่อเพิ่นเมื่อยจากเวียกจากงาน ถ้าเฮาเฮ็ดได้ นิดๆหน่อยๆผมก็อยากเฮ็ดเด้ มันคือกำลังใจที่มอบให้ ทีมงานต้นกำลังครับเพิ่นเมื่อยมาหลายแล้ว ราคาหมูก็บ่จักบาทดอกต้นละเจ็ดร้อยครับ เครื่องหมักอีก ประมาณซื้อเบิดก็ประมาณหกร้อยเครื่องหมัก พอเพิ่นได้กินเพิ่นได้อิ่มเนี่ยโอ้ยเฮาผู้หาผู้สรรหาก็ดีใจไปรวมถึงป๋าอำนาจนำลูกน้องเพิ่นแต่ละคนมาได้กินได้หยังโอ้ยดีใจหลาย มันคือความสุขของเฮาแหมนี่แหละถ้าเสี่ยบี้ได้เฮ็ดได้หยังก็เหมือนสมัยก่อนน่ะสรรหาสิ่งที่เติมพลังงาน สิ่งที่เติมความสุข มันก็ม่วนไปหน้าครับพี่น้องครับ ด้วยความรักนะครับ ด้วยความฮักแพง โอ้ย เออ
บอกได้หน่อยมารอหาเสื้อกัน
ถามก่อนว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไรกับการกินหมูกรอบๆ
แซ่บครับ <laughs> สมกับที่รอคอยมาสี่ชั่วโมง
<laughs>
มันกรอบไปเลยเนี่ยไอ้เป็นไงหนังไอ้ซิมแล้ววะ
เออ กินแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่อยากให้อ้ายได้กินไหม
แซ่บครับแซ่บครับ
อยากให้ทีมบ่หลับบ่นอนมากินด้วยกันเบิดทุกคนนั่นแหละ
ครับแต่หลายๆคนน่ะ เขาอดไม่ไหวเพราะว่า
ครับ
เมื่อยเนาะ
ครับ
เมื่อยก็ต้องนอนก่อนพักผ่อนครับ
แมน สู้ๆเด้ออ้ายเด้อ
ครับ
มีโอกาสที่ได้จัดให้อีก
ขอบคุณหลายๆครับ
อยากให้ทีมบ่หลับบ่นอนได้กินกันทุกคน
ครับเขา
มื้อนี้อาจสิแค่ตัวเดียว มื้อหน้าอาจสิสองตัวสามตัวก็ได้
มันต้องเป็นมือวาง
มื้อว่างเนาะ มื้อแบบเอ้าว่างเวียกแล้วแต่เว้นเนาะ
อันนี้ครับเครื่องดื่ม
ครับ โอ้ ขอบคุณเครื่องดื่มอีกแล้ว
อ่ะ
ขอบคุณเครื่องดื่มอีกแล้ว
อ่ะ
อ่า เอาจัดจัดจัด
จัดจัดจัด
อ่า เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้สักนี้
สำหรับคลิปนี้กันไว้สำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องครับครับ สวัสดีครับ
<laughs> อย่าลืมนะสองสอง <laughs> เอากำลังมวนครับพี่น้องครับพูดนะควันห่วยห่วยป๋าอำนาจ โอ้ย ขอบคุณป๋าอำนาจนำไอ้ไส้บ่มีไอ้ไส้ก็บ่ได้กินจังซี่ดอกครับ ไอ้ไส้เพิ่นสุดยอดในการฝีมือเฮ็ดกับข้าวอีหลีป๋าอำนาจยอมใจเพิ่น
เอา
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ